อันนี้คือแบบขนาดตักข้าวไปให้เขาน้อยๆนะเขายังให้ขนาดเนี้ย เนื้อนุ่มละลายไปเลย หนังก็เหมือนกัน หมูที่เขาให้แล้วเป็นน้ำตกที่เป็นน้ำตกน้ำตก พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นรสชาติแบบว่ามาตรฐานของหมูน้ำตกอ่ะ
จริงเหรอ กินมั่ง
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
อืม เฮ้ย
อร่อยเนาะ
อร่อยเลย
อันนี้บะหมี่ต้มยำน้ำนะ ก็จะมีเกี๊ยวกรอบ มีหมูตัวเองไม่ต้องปรุงเลยตัวเอง
จริงเหรอ
จริงๆ อันนี้พูดจริง สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nadtienop โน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 และตอนนี้นะคะแนตตี้อยู่ที่ถนน อะไรนะ
สะพานนนทบุรีสามสี่ห้า
เออสะพานนนทบุรีสามสี่ห้าและมากินบุฟเฟ่มีทั้งขนมจีน ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ใช
มีไอ่ติมด้วยนะ ไอติมแบบว่าไอติมโคนอะในราคา แปดสิบเก้า บาท
แต่สิบเก้าบาทเองนะ
แปดสิบเก้า บาท ดูซิว่าจะอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยไม่ลงนะ คลิปนี้ก็คือไม่ได้เจอกันจบ
ถ้าไม่อร่อยไม่ลงนะ
โอเคป่ะ
<laughs> ไปดูกันจ้ะว่ามันจะอร่อยไหม แต่ว่าวันนี้เรามาวันธรรมดานะ คนก็เยอะนะ
ได้ยินชื่อมานานแล้วนะแต่ยังไม่เคยมากินเลย
เออ
อยู่แถวบ้านเราเองด้วย
ใช่อยู่ใกล้บ้านด้วย ไปเราไปลองไปกินกันจ้ะ
บาย
ไป หิวไหมตัวเอง
หิวมาก แล้วเราไปต้องทำไงก่อน
ต้องไปจ่ายตังค์ก่อนจ้ะใช่มันจะไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
จ่ายตังค์ก่อนเหรอ
ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะเพื่อนๆถึงจะแบบว่าเอาจานไปกินได้นะ คนเยอะน่าดูเออเรามาจ่ายตังค์กันก่อนค่ะ
สองคนครับ
อ๋อ นี่เขาก็ให้จานมาแบบนี้นะ
คนละสองจานแล้วก็ได้คนละหนึ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวปะไปตักกัน
คนเยอะอยู่เนาะว่าไป
ก็มันแปดสิบเก้าบาทเอง
แปดสิบเก้า บาทกินได้หลายอย่างมากเลยอะมาดูว่าพี่เฟิร์สจะกินแบบว่าจุไหม ไหนดูข้าวสิคะ โอเคนะ
นี่
เป็นข้าวหอมปะ
เฮ้ยข้าวข้าวนุ่มอยู่นะ ไม่รู้หอมไหมแต่ว่าข้าวนุ่ม
แต่เตี้ยวมันไม่เยอะอะ ให้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อนี่น้ำราด ดู
โอ้โห ดูหนังเขาดิ เยอะไปไหมอ่ะ โอเคพอละ เยอะมากเพื่อนๆให้เยอะมาก
ไป
บุฟเฟ่จริงก็คือ กินอิ่มแล้วอันเดียว จานเดียวอิ่มแล้วตัวเอง
พอแล้ว
<laughs> อ่านี่ตรงนี้เป็นซุ้มขนมจีนนะคะ มันจะมีน้ำยาปลา แกงเขียวหวาน น้ำยากะทิ น้ำยาพริก มีตีนไก่ข้อไก่อะไรอย่างงี้ด้วยนะ น้ำยากะทิก็จะใส่ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวให้ดูนะว่า แต่ละอันน่ากินไหม อ๋อขนมจีบก็จะเป็นแบบจับๆอย่างนี้ไว้นะ
เอาสองก้อนนะ
โอเคเขาเรียกว่าจับจับพ่อ
เอาเป็นจับเหรอ
ใช่อันนี้น้ำยาป่าน้ำยาพริกน้ำยากะทิ
เอาน้ำยาอะไร อยากกินหมดเลยอ่ะน้ำยากะทิเนาะน้ำยากะทิเนาะ
น้ำยากะทิก่อน ใช่ใช่ เหมือนเหมือนคนที่มากินอะอยากเล่นสนุกอะ
นี่ ใช่หรือเปล่า
เหมือนเขาถ้าเป็นเขามากินเขา
มีใจสนุกอยู่คนเดียว อ่านี่
อ่า โอเคไปไปก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ป่ะ
เพื่อนๆแล้วตรงนี้เขาจะมีน้ำแข็งบริการฟรีด้วยนะคะ ตักเองนะน้ำแข็ง นี่ เขาบอกแล้วมัน feel สนุก
ใช่
เหมือนอยากทำอะไรด้วยตัวเองอะ
เนี่ย
<laughs> กินอะไรหลากหลายทำอะไรด้วยตัวเอง
ดีเหมือนกัน
เออ นี่ตัวเองมาดูนี่อันนี้มุมของหวาน
โอ้มีเฉาก๊วยด้วยนะ
มีเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะแล้วก็มีไอติมแบบว่าตักเองสัตว์ตักใส่โคน
อื ม
ไอติมน่ากินอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะที่แบบเป็นกับกับแก้มกับ ขนมจีนแล้วก็เป็นเครื่องปรุง มีน้ำส้ม
ไปกันเถอะหิวแล้ว
ไปกันเถอะหิวแล้ว
ของเราครบแล้วนะคะเราจะไปกินกันว่าอร่อยไหม ว้าว
เขาไปเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกให้อีกอย่างไหม
โอเค กลัวกินไม่หมดตัวเองกลัวกินไม่หมดเหรอ
เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบ โอมาสเกะ
โอมากาเสะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น้ำยาน้ำพริกเขาว่าที่นี่อร่อยนะ
อ๋อเหรอ
signature ของที่นี่เลยนะ
อ๋อเหรอ ส่วนตัวไม่เคยมากินเลยนะ นัตตี้กับพี่เฟิร์นไม่เคยมากินอะไรแบบนี้เลยที่เป็นบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ย
บุฟเฟ่ต์ขนมจีนนะนะ
เนาะ เออบุฟเฟ่ต์ที่เป็นแบบข้าวขนมจีนก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยไม่เคยเลยโอ้โหโคตรหนัก ข้าวหมู เต้ง
หืม
หนักมากเลยลองถือดิ หนักอ่ะ
ใช่
หนักวะ อันนี้คือแบบขนาดตักข้าวไปให้เขาน้อยๆนะเขายังให้ขนาดเนี้ยจะบ้า
นี่แต่ข้าวเยอะๆนะเขาก็ให้เขาเขาก็ให้หมูเท่ากับข้าวน้อยเลย
เขาเขาให้กะให้เราอิ่มกับข้าวขาหมูใช่ปะ
อิ่ม
นี่แล้วเราตักน้ำส้มมาด้วยพริกน้ำส้มเขาบอกพริกน้ำส้มร้านนี้อร่อย
จริงเหรอ
เขารู้อ่านรีวิวอะเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
หืม
ขาหมูเทียบเท่าความอร่อยร้านดัง
จริงเหรอ
อืม
ไหนมามาเขาลองเขาลองแบบเปล่าๆยังไม่จิ้มนะ
ขนาดนั้นไหม อ่าอ่าอ่า
อุ้ย อร่อย
จริงปะ
อร่อย
เนี่ยดูหนังดิดูหนังหมูที่เขาให้โอ้โห
อุ้ยอร่อย
ลองชิมนะลองชิมแบบขาหมูอย่างเดียวก่อนนะ
นุ่ม นุ่มละลายเลยนุ่มเลย
อร่อย อร่อยอ่ะ
ต้องใส่น้ำส้มนิดนึงนะ
เออ
ไม่เข้าใจแล้วทำไมคนต่อคิวขาหมูเยอะมากอ่ะ
อืม
อืม
ของทอด
จริงเหรอ
เฮ้ยอร่อยมาก ขาหมูอ่ะ
คือเขายัง
เนื้อนุ่มละลายไปเลยหนังก็เหมือนกันกระเทียมต้มอร่อยจริงดูเนื้อมันดิ ดูดิ มันนุ่มละลายไปหมดเลยอ่ะ
คือทุกคนคือเราเลือกได้ด้วยนะ
อืม
มันมีคากิมาด้วยนะเนี่ย
แต่เบนรู้เปล่าว่าเขามีไส้ด้วยแต่เบนต้องมาเช้าๆหน่อย
อ้าวเหรอ
อืม
อันนี้ไส้หมดแล้วใช่ไหมที่เรามา
น่าจะหมดแล้วจ้ะ
ไม่ที่ช็อกคือคากิเว้ย ราคานี้บุฟเฟ่ต์แล้วได้คากิด้วย อื้อหือ
เขาได้กำไรจริงๆใช่ไหม
หืม
เขาได้กำไรไหมหรือเขาได้กำไรจากคนอย่างเขาที่กินน้อย
อืม
ๆอืมอร่อยจริง
เฮ้ยแต่ที่เราดูรีวิวมาตอนแรกอะ
อืม
เราไม่คิดว่ามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะใช่ไหม
อืม เรารู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วนี้มีต้มยำด้วย
ใช่
เอาจริงนะครบทุกอย่างเลย ของคาวของหวานปิดท้ายอิ่มไปทั้งวัน
อิ่มอิ่มจริง
แล้วมันคือเอาจริงมันก็คือบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลานั่นแหละ
ไม่แล้วมันไม่กะโหลกกะลานะมันอร่อยนะ
อร่อย
ขาหมูเนี่ยอร่อยเลย
อร่อยเลย อืม ยิ่งกินกับพริกน้ำส้มยิ่งอร่อย
แต่แนะนำนะน้ำเขาไม่ได้เค็มมากเนาะ
อืมตักได้
เราไม่กล้าราดเยอะ
ใช่
อืม
ราดได้เลย
แต่จริงๆอยากราดเพิ่ม แนะนำใครมากินก็คือราดไปเลยฉ่ำ
อืม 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 อร่อยจริง
ๆอร่อย
อ๋อแต่เขามีกฎบอกว่า ถ้าจะเติมขาหมูอ่ะกินข้าวเปล่าให้หมดก่อนนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าข้าวแบบว่ายังกินไม่หมดแล้วไปเติมหมูอะไรเงี้ยไม่ได้อันนี้เป็นกฎ
ไม่ในความเป็นจริงมันก็น่าเกลียดเปล่า
อืม
ข้าวเหลืออยู่หน่อยนึงในจานแบบเลอะๆน้ำอ่ะกินกินเหมือนกินเหลืออะแล้วก็ไปเติมตักเติมใหม่อ่ะ
อืม อ่า
คนกินต่อไปเขาจะรู้สึกไงอ่ะ
อืม
เป็นข้าวขาหมูที่กินแล้ว enjoy
อืม
คือรสชาติไม่ได้แบบโอ้ยอร่อยแสงออกปากอะไรทั้งนั้นแต่คือ มันนุ่มแล้วรสชาติอ่ะคือมันอร่อย
อืม
กินได้แบบ enjoy ดี
แล้วก็ร้านนี้นะเปิดทุกวันนะคะเพื่อนๆแปดโมงถึงสี่โมงเย็น มาได้เรื่อยๆเลยมาตั้งแต่เช้าตื่นมาก็มากิน
อ่าเสร็จ อ่าเสร็จเขา
ตื่นมาก็กินบุฟเฟ่ต์
อืม
ตื่นมาให้กินบุฟเฟต์
จะเอาอะไรกับแปดสิบเก้าบาทวะ อาคิดไปอ่ะเก้าสิบบาทอะ
อืม
เก้าสิบบาทกินอะไรได้มั่ง ข้าวขาหมูหนึ่งกับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหมดแล้วแต่อันนี้ได้กินแบบหลายอย่างมาก
ใช่เป็นที่อื่นข้าวขาหมูก็คือเดี๋ยวนี้ห้าสิบหกสิบแล้วนะ
อืม
มาเรามาพักขาหมูก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้กินอย่างอื่น
กินต้มยำก่อนกินต้มยำก่อน กินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนี่เส้นเล็กเหรออุ้ยน้ำลายลอย
ใช่
อ่าที่กิน อุ้ยหอมจังเส้นเล็กหมูน้ำตกนะเส้นเล็กค่ะเส้นเล็ก อืม
อะไรเวอร์เปล่า
อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริงเพื่อนๆอร่อยแบบมันเป็นรสชาติที่แบบกินง่ายๆอ่ะแล้วเป็นน้ำตกที่เป็นน้ำตกน้ำตก พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นรสชาติแบบว่ามาตรฐานของหมูน้ำตกอ่ะ
จริงเหรอ กินมั่ง
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
อืม เฮ้ย
อร่อยเนาะ
อร่อยเลย ก๋วยเตี๋ยวรสชาติอย่างนี้อยากกินตับเลยอ่ะมีตับปะ
อ่านี่นี่มีตับจ้ะ
อืมอืม
มีตับจ้ะ นี่จ้ะ
อืม
เฮ้ยรสชาติอร่อยนะเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่
ใจ
หืม หืม
กินกับตับกับลูกชิ้นโคตรอร่อยเลย
อืม
ลูกชิ้นไม่แย่นะลูกชิ้นดีด้วยนะ
จริงปะไหน
อืม ไหนลองลองกินดู
ไอ้ลูกชิ้น อืม อันนี้บะหมี่ต้มยำน้ำนะ ก็จะมีเกี๊ยวกรอบมี หมู มีตับก็คือเครื่องเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มีหือกล้วยด้วย นี่เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนนะว่าเป็นยังไงอันนี้ไม่ได้ปรุงเลยเลยนะเนี่ยรสหน้าตาแบบ
อืม
อืม ออกเปรี้ยวหวาน เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานแบบเด็กกินได้อะไม่ได้เผ็ดแบบมาก อืม อ้าวอร่อย
อร่อยเหรอ
ตัวเองไม่ต้องปรุงเลยตัวเอง
จริงเหรอ
จริงๆอันนี้พูดจริงถ้าตัวเองลองชิม
มันพูดเวอร์เปล่า มันอร่อยเลยทุกอย่าง
ไม่ต้องปรุงเลย
อืม ต้มยำที่ออกแบบ หวานหวานหน่อยเนาะ
อืมจะออกออกไปทางหวานนิดนึงไม่ได้เปรี้ยวมาก
เป็นรสชาติที่เด็กชอบเด็กกินได้เด็กโตหน่อยอ่ะกินได้อร่อย
อืมไหนเต็มพูดว่าขนมจีนสิ
ขนมจีน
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 เป็นชายแท้
ทำไมอ่ะ
อ้าว <laughs> เป็นกระเทยผู้หญิงก็ต้องพูดขนมจีน
ถ้าขนมจีนไง
ขนมจีน นี่ขนมจีนน้ำยา อันนี้ลูกชิ้นก็คือตักได้เองเลยยูอยากจะกินลูกชิ้นกี่ลูก
อืม
ได้หมด
แล้วเมื่อกี้เขาเดินไปดูอ่ะลูกชิ้นเติมเต็มลอยเต็มเลย
โอ้ ดีจริงๆนี่ตักมาสองจับนะจ๊ะกลัวกินไม่หมด
อุ้ยน่ากินเนาะ
เออแล้วใส่ใส่เสื้อขาวมากินขนมจีนเลิศ อุ้ยหอมอยู่นะขอดมหน่อย อืม กินเลยนะ อืม เบบีอร่อยมันจะรสชาติแบบกลางๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะทำรสชาติกลางๆอ่ะ หอม หอมน้ำยามากโอเคโอเค
ไหนมาลองหน่อย อืม
ไงดีไหม
อร่อย
อืม
อืม
เป็น standard ขนมจีนน้ำยา
อร่อยกว่าขนมจีนงานวัดอะ
อืม
ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม่ดีนะเราชอบนะขนมจีนงานวัดอะแต่อันนี้อร่อยกว่า
อืม อร่อยนี่คือ นี่คืออะไรคะน้ำพริกเหรอ
ขนมจีน น้ำยาน้ำพริก
แล้วมันไม่มีเครื่องเลยใช่ไหมถ้าเป็นน้ำยาน้ำพริกอะ
ไม่มี
แล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงเกิดมาไม่เคยกินเลยเก่งเชื่อปะ
ไม่เคยกินเหมือนกันเขาบอกเป็นสูตรโบราณ
อ่ะให้พี่กินก่อน
อ้าวทำไมพอไม่เคยกินแปลกๆปุ๊บให้เขาก่อนเลย พอมันไม่เคยกินมันอะไรแปลกๆปุ๊บมันให้กินก่อนเลย อร่อยทุกคนเหมือนกับขนมเลยทุกอย่างที่เป็นแบบ น้ำพริกแล้วถั่วๆรสชาติเหมือนอะไรอ่ะหอมถั่วลองกินดูแต่ลองกินดู
จริงเหรอ ครั้งแรกนะอะไรนะขนมจีนน้ำพริกเหรอ
มันนึกไม่ออกอ่ะ อืม
อืม
เหมือนอะไรวะ
อ๋อรู้แล้วน้ำจิ้มหมูตะเต๊ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เลย
เหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเลย
อืม แปลกๆดีอร่อยดี
ใช่ไหมขนมจีนหมูสะเต๊ะ
อืมสโลแกนร้านนี้คือกินให้จุใจอิ่มกันไปทั้งวันเออ มันก็ใช่นะอร่อยนะ ร้านนี้พูดคำว่าอร่อยไปกี่ครั้งแล้วอะ
สรุปได้ลงไหมคลิปนี้
ลงคลิปนี้ได้ลงค่ะยินดีด้วย ยินดีด้วยกับกับเราเองเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลง
อืม
ขนมจีนอะไรที่มีตีนอะตัวเองก็อยากกินจัง อยากกินแบบตีนอะ
อยากกินเต้นเหรอ
กินตีนเหรอ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้เริ่มผุดขึ้นเยอะแล้วนะ เราตัวเองเหรอ
ไม่ร้านแบบนี้เยอะก็จริงแต่ร้านที่มันรสชาติดีแบบนี้ทุกอย่างอะ
อืม
เนาะ สมมติพ่อแม่ลูกสามคนมาเด็กคนหนึ่งใช่ไหมพ่อแม่ลูก สองร้อยกว่าบาทเองอิ่มทั้งครอบครัวเลย
อืม
อืม
อิ่มมากด้วย
อิ่ม ถ้าใครมาจากกรุงเทพอะ วิ่งราชพฤกษ์มายาวๆเลย แล้วพอถึงถนนสามสี่ห้าปุ๊บวก วกไปทางเขาเรียกว่าทางอะไรนะ
ใต้ดิน
ทางวนอะทางเวียนอะที่เป็นเลขสี่อะ
อ๋อวงเวียนพระรามห้า
ไม่ใช่วงเวียน มั่วไปเรื่อยถึงสามสี่ห้าแล้วย้อนไปพระรามห้าอีกเหรอ นั่งรถเราชอบหลับไง
ไม่หลับโอ้โห
เลยไม่รู้ทาง
ทุเรศ
เลยโดนหลอกไปฟาร์มจระเข้ไง
เนอะ บ้า
คนกินเสร็จแล้วเขาก็วางจานไว้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็มาเก็บ คือมันหมายความว่ากินเหลือเขาก็ไม่ว่าหรอกแต่เขาขอความกรุณา
อ๋อ
ใช่ไหมมันไม่ได้มีปรับมีอะไรหรอกก็คือกินบุฟเฟ่ต์แปดสิบเก้าบาทแล้วมึงยังมา ตะกะมานั่งแบบตักเยอะๆแล้วกินเหลือมันก็ไม่ใช่เรื่องมากมารยาทเนาะ
ตะกะตะกามอืม
คือตักทีละน้อยแล้วกินกินให้มันแบบอิ่มพอดีถ้ากินไม่อิ่มก็ค่อยไปเติมเขาเติมได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม เฉาก๊วยมาแล้วครับเฉาก๊วย
เออ
อิ่มชื่นใจแล้ว
อิ่ม
อืม อืมเฉาก๊วยสิบบาทหอมมากเลยอร่อย
เนี่ยแล้วเขามีของหวานเย็นให้อ่ะ
ชน ปิ้ง
เออ
อร่อยไหมชื่นใจเนาะ
สดชื่น
เออ
นี่ดูดิเรากินก๋วยเตี๋ยวไปสองชามใช่ปะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสองชามตีไปว่าชามละสามสิบบาทก็ได้
อืม
ก็หกสิบแล้ว หกสิบข้าวขาหมูอ่ะจานพูนๆที่เขาตักมาแต่คิดว่าข้างนอกขายเท่าไหร่อ่ะเกือบร้อยแล้วใช่ไหม
เนื้อแบบว่าไม่ได้ตีเลยนะไม่มีการตี
อืมมาตีไปว่าข้าวขาหมูที่ตักมาเมื่อกี้จานละแปดสิบบาทก็ได้
อืม
แปดสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหกสิบร้อยหกสิบกับ ก๋วยเตี๋ยวอีกหกสิบบาท เท่าไหร่ละสองร้อยยี่สิบขนมจีนอีก นี่เราจ่ายไปสองร้อยบาทเองนี่รู้ไหมการที่เขาเจอร้านอย่างเงี้ยเขาได้หลักการคิดอย่างหนึ่ง
ว่าเลยคะ อืม ว่า
ทุกคนจำไว้เลยนะ ร้านไหนที่เป็นร้านข้าวราดแกงขนมจีนบุฟเฟ่ที่มันราคาถูกๆอ่ะ ร้านไหนพวกไรเดอร์นั่งเยอะๆหรือว่าวินมอไซค์นั่งเยอะๆร้านนั้นน่ะอร่อย จริงไหม
ถูกและอร่อยจริง
อืมตอนเราเข้ามาร้านเนี้ย ไรเดอร์เต็มเลยนะ
อืมพี่พี่ไรเดอร์เต็มเลย
วินเต็มเลย ใช่
ขนาดพี่ไรเดอร์ยังกินอ่ะ
ใช่
มันว่าอร่อยจริง แล้วร้านโล่งๆโปร่งๆนะไม่ค่อยแบบอับเท่าไหร่ สบายเลย นั่งชิวๆกินยาว
โปร่ง ลมผ่านตลอด กินอิ่มแบบกลับไปยิ้มอ่ะ
ๆอืม ย้ำให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะร้านเพลินพุงบุฟเฟ่ต์อยู่ที่
อ่ะอยู่ที่ไหน
สามสี่ห้า
น่ะถนนละ
ถนนตะนาว
ถนนหนาวหน้ามึงอะ ถนนสะพานนนทบุรี
ถนน เออ เขาเปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะเพื่อนๆมาได้เลย
อิ่มพร้อมพร้อมข้าวหวานแปดสิบเก้าบาท
อืม
แม้อาจจะมีต้องซื้อเพิ่มนิดนึงก็คือน้ำแต่น้ำเปล่าขวดนึงสิบบาทอ่ะ
และในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะ
เออ
เราอยู่ในยุคที่แบบของแม่งแพงมาก กินน้ำชาชานมแก้วหนึ่ง
ใช่
สองร้อยสามร้อย
ใครกิน
กินเข้าไปได้ไง
ใครกิน
เขาเอง
เออเอาง่ายอ่ะสั่งไลน์แมนอ่ะ
อืม
เอาข้าวกะเพราหมูกรอบนะ ราดข้าวมากล่องนึงอ่ะ
เก้าสิบเก้า
ก็เก้าสิบเก้าแปดสิบเก้าแล้วสั่งข้าวกล่องนึงก็แพงกว่าร้านนี้แหละ
อืม โอเคค่ะเพื่อนๆก็วันนี้ก็ประมาณนี้
กลับบ้าน
วันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับร้านเพลินพุงบุฟเฟ่อร่อยมากให้กี่ดาว
ห้าดาวเลย
ห้าเต็มห้า
ห้าดาวเลย
แต่นี่ก็ให้ห้าดาวเหมือนกันค่ะเพราะว่า อร่อยคุณภาพดี อร่อยทุกอย่างเลยเมนูหลากหลายแล้วก็สะอาด จานชามสะอาดมากช้อนอะไรอย่างเงี้ยโอเคดีมากแล้วก็ร้านแบบปลอดโปร่งที่นั่งเยอะถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมาแล้วแบบอุ้ยมันจะแบบต่อแถวมีคิวไหมเขามีบัตรคิวให้นะสำหรับวันแบบที่คนเยอะๆคือวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากจะตัดปัญหาตรงนั้นไปมาวันธรรมดาก็ได้หรือมาเสาร์อาทิตย์แต่แต่ว่าช่วงเช้านิดนึงน่าจะไม่เจอปัญหาแบบนี้
อืม ใช่ เพลินพุงจริง
เพลินพุง
เพลินพุงแน่นพุงไปหมดเลยเลยตอนเนี้ย
อร่อยมากข้าวขาหมูอร่อยมากทุกคนต้องมากินข้าวขาหมูนะกินหนังไปเลยนานๆทีกินหนังได้ไม่เป็นไรพ่อไม่ว่า
ใช่
ค่ะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nadtienop ด้วยนะใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว คลิปหน้าแนตตี้จะไปไหนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ติดตามไม่พลาดกันนะคะร้านเด็ดๆมาแน่ร้านอร่อย
ไป
เจอกันนะบ๊ายบาย